วันนี้จะมารีวิวบ้าน minecraft นะครับ อันนี้ก็คือสระน้ำนะที่ผมทำเองนะครับ ลองดูครับ นี่นี่เราก็โดดให้ดูนะทุกคน เนี่ยสระน้ำนะ นี่ก็คือที่ ที่นะครับปลา ปลาเตรียมไว้นะครับ นี่คือ ผมทำเองนะครับ ก็นี่คือที่นั่งเล่น ไว้ดูปลานะครับ แล้วดู ดู แล้วก็จะพาไปดูในบ้านต่อนะครับ ในบ้านก็จะมีห้องครัวนะครับ กับกล่องแล้วก็ โต๊ะกินข้าวนะฮะ ขึ้นไปชั้นสองก็จะมี ห้องนะครับ เป็นห้องเนี่ยจะมีเตียงสามเตียงนะครับ ถ้าออกไปอีกก็จะเป็นระเบียงนะครับ เอาไว้ดู วิวอากาศพวกนี้นะครับ แล้วก็ลงด้านล่างก่อนนะ ด้านล่างก็จะมีที่นั่ง เล่นพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ทำกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็เอาไว้นั่งเล่นกับคุยกับครอบครัวพวกนี้นะครับ นี่ครับ ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ